สวัสดีครับ เชื่อว่าสัปดาห์นี้น่าจะเป็นสัปดาห์ที่ทุกคนชื่นชอบการดูบอลมีความสุขกันแน่นอน ฟุตบอล 5 ลีกใหญ่ยุโรป ฟุตบอลถ้วยเล็ก ฟุตบอลถ้วยใหญ่ พร้อมให้ทุกคนได้ดูเต็มอิ่ม เชียร์กีฬาที่รักพร้อมกับคุณภาพชีวิตที่ดีไปด้วยเนี่ย เราสามารถทำทั้งสองอย่างให้มันอยู่ในเส้นทางเดียวกันได้นะครับ เพียงแค่ทุกคนได้รู้จักกับคลับของ 433 นี่คือบรรยากาศในคลับของ 433 ส่วนหนึ่งนะครับ กับฟุตบอลแนวทางที่มีคุณภาพทั้งมองบนมองล่างหรือเต็มเกม พร้อมกับกิจกรรมเสื้อฟุตบอล เกรด AAA เพียงแค่ทุกคนเนี่ยอยู่ในคลับ 433 แล้วร่วมกิจกรรมทายผลสกอร์ แค่นี้คุณก็ได้เสื้อทีมหลักไปใส่เท่ๆได้แล้ว วันนี้ถึงคิวฟุตบอลยูโรปาลีกครับ ทีมดังหลายๆทีมก็ทำการแข่งขันเรียกว่าความเข้มข้นเนี่ยไม่แพ้ถ้วยใหญ่เลยภายใต้กติกาเดียวกัน อันดับ 1-8 เข้ารอบอัตโนมัติ ไปรอเจอทีม 9-24 ที่ต้องไปเพย์ออฟกันก่อน อันดับ1ลอยลำแน่นอนแล้วสำหรับฟ้าขาวลาซิโอนะครับปล่อยให้อันดับ 2 กับอันดับ 7 เนี่ยเขาไปแย่งชิงกัน โดยที่คู่ไฮไลท์เป็นทีมขวัญใจมหาชนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเยือน FCSB พูดคำว่า FCSB ไปเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าพูดสเตอัวบูคาเรสต์ผมว่าหลายๆคนรู้จักกันแน่นอน โดยเฉพาะแฟนบอลพันธุ์แท้ มาเริ่มกันที่ความพร้อมของเจ้าบ้านกันก่อน FCSB ทีมอันดับ 8 ต้องชนะนัดนี้เท่านั้นนะครับเพื่อการันตีติด 1 ใน 8 แน่นอน โดยที่ไม่ต้องไปสนผลคู่อื่นเลย แต่ถ้าเสมอเนี่ยต้องลุ้นผลคู่กาลาไม่ให้ชนะ ในบ้านยังไม่แพ้ใครเลยสำหรับถ้วยนี้ชนะ 2 เสมอ 1 นักเตะส่วนใหญ่เล่นอยู่ในประเทศตัวเอง ผลงานดีทั้งในประเทศและทั่วยุโรปเล่นต่อหน้ากองเชียร์นัดนี้ พร้อมกับนัดสำคัญ นักเตะวิ่งถวายหัวแน่นอน ฝั่งทางด้านทีมเยือนในรายการนี้เป็น1ใน 3 ทีมที่ยังไม่แพ้ใครเลยหลังอันดับ 4 ถ้าจะชนะนัดนี้เนี่ยจะขึ้นไปเป็นอันดับ 2 ซึ่งมีผลต่อการเจอทีมไม่แข็งนักในรอบ 16 ทีม สภาพทีมอย่างที่ทุกคนรู้ดีครับนี่คือทีมใหญ่ที่แบกความคาดหวังสูงลิบลิ่วจากแฟนบอลชนะก็คือเสมอตัว ตัวผู้เล่นนั้นไม่มีปัญหาการนาโชมีสิทธิ์จับคู่กับอามัดในการเป็นตัวสนับสนุนฮอยลุนในการเป็นหน้าตัวเป้า เรียกว่าชุดเนี่ยค่อนข้าง full team นะครับผู้รักษาประตูที่ใช้มือได้นิดหน่อยเนี่ยอย่างโอนาน่าก็พร้อมลงเป็นนายด่านสุดท้าย รูปเกมเป็นเกมที่มีความหมายต่อเจ้าบ้านมากๆ การการันตีเป็น1ใน 8 เนี่ยสำคัญจริงๆนะครับ เจองานหนักครับนัดนี้ เจอกับทีมที่ต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลาอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัวชื่อชั้นค่อนข้างเป็นรองแต่ในบ้านสเตอัวบูคาเรสต์ไม่เป็น2รองใครกับน้ำหนักที่แมนยูแบกมาผมว่าโอกาสเสมอสูงมากๆ เชียร์เจ้าบ้านสเตอัวบูคาเรสต์ไม่แพ้ครับ และนี่คือคู่ 5 กำปั้นของต้น433ส่วนใครที่อยากทราบคู่อื่นใน 7 คู่ World Tour ของ 433 ก็กดลิงก์ใต้คลิปแล้วเข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับ